สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาลีควันสวัสดิ์เป็นกำนันตำบลทุ่งคล้าศูนย์สารสนเทศตำบลทุ่งคล้านะคะตั้งอยู่ในหมู่สามตำบลนาวานะคะ ในช่วงนี้นะคะเราจะให้ข้อมูลนะคะในด้าน ข้อมูลของตำบลในด้านสภาพสังคมสภาพทั่วไปสภาพเศรษฐกิจนะคะที่นี้ศูนย์สารสนเทศตำบล นะคะให้บริการข้อมูลชุมชนตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตวันเพลนนะคะ ประวัติความเป็นมาของตำบลทุ่งคล้าที่ได้ชื่อเป็น ทุ่งคล้านะคะในสมัยก่อนนะคะในเดิมเดิมที่ที่ปู่ย่าตายายเราได้มาอยู่นะคะมันมีต้นคลาเยอะนะคะที่นี่มีต้นคลาเยอะก็เลยชาวบ้าน คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่มาก็เขาก็เลยตั้งชื่อเป็นบ้านทุ่งคล้านะคะที่นี่ พอเป็นบ้านทุ่งคล้าแล้วก็เลยชายชื่อเป็นตำบลเลยนะคะว่าเป็นตำบลทุ่งคล้านะคะ ประวัติความเป็นมาที่ได้ชื่อเป็นตำบลทุ่งคล้านะคะที่นี่ ประชากรนะคะประชากรนั้น มันมีอยู่ห้าร้อยสามครัวเรือนนะคะที่นี่ในห้าร้อยสามครัวเรือนนี้เรามีประชากรรวมทั้งหมดของตำบลทุ่งคล้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คนนะคะทีนี้เราจะแยกเป็นผู้ชายนะคะผู้ชายมันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดคน ผู้หญิงนะคะเราจะแยกเป็นผู้หญิงเป็นแปดร้อยยี่สิบห้าคนนี่คือ เขาเรียกว่าประชากรในตำบลทุ่งคล้านะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมะรอซีมูลอผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลทุ่งคล้าอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี โครงการที่ได้รับจากแผนพัฒนาตำบล หนึ่ง ด้านเกษตร ผักยกแคร่ สอง มั่งคงมั่งคั่ง จาก สอบต.แจกทุเรียน สาม ได้มี นักวิจัยจากมอ.ปัตตานี ให้ความรู้ กับพันธุ์ข้าวและนาข้าว ให้ประชาชน
ครับผมนายสัปอิงมิงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านบาลุกาตะแรตำบลทุ่งคล้าอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีโครงการที่ได้รับงบประมาณ แผนพัฒนาตำบลโครงการที่ทำร่วมกับเทศบาลตอบบอล ทำถนนสายปาลุกาปาแย ระยะทาง เก้าร้อย
ครับ
เมตร
ผมนายอรรถพรวันทองผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลทุ่งคล้าอำเภอสายบุรี โครงการที่ได้รับงบประมาณ แผนพัฒนาตำบลมีดังนี้ โครงการที่ได้รับงบประมาณจากกรมชลประทาน และสามารถแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านได้ ปรับปรุงท่อส่งน้ำทั้งระบบ ซึ่งโครงการดังกล่าว สามารถแก้ปัญหาการขาดน้ำ ทางการเกษตร ตอนฝนทิ้งช่วง ส่งน้ำมาให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำ
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ผมชื่อนายสารีมะรอเม เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า บ้านพอเหมาะ ตำบลทุ่งคล้า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี นะครับ โครงการที่ได้รับงบประมาณจากแผนพัฒนาตำบลของหมู่ห้ามีดังนี้นะครับ หนึ่ง โครงการปลูกพืชหลังฤดูเก็บเกี่ยว โครงการที่สองนะครับก็คือ โรงสีข้าวประชารัฐนะครับ เราได้รับงบประมาณจากกทบจังหวัดนะครับ โครงการที่สามก็โคกหนองนา นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนนะครับ ตามหลัก สามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ ปลูกต้นไม้ สามอย่าง ประโยชน์สี่อย่างนะครับครบครบเต็มรูปแบบนะครับ
ในนามผลิตภัณฑ์ชุมชนเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงทุกตำบลเข้มแข็งยั่งยืนสู่ตำบลสุขล้นยั่งยืน